สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้คุณป้าสิพาไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดโรตีเด้อค่ะเด้อเฮ็ดกินในบ้านค่ะเฮ็ดกินในบ้านเฮ็ดแบบครอบครัวเนาะเขาเจ้ากินประจำนะคะคุณป้าก็เลยไปขอเบิ่งนำเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใด
ค่ะโซดา
ก่อนอื่นก็ต้องเอาอ่ามาการีนเด้อค่ะเด้อกับนมนั่นน่ะไปต้มให้พออุ่นน่ะค่ะก็เอาออกมาเนาะเออเนี่ยออกมาแล้วก็คนมาการีนนี่ค่ะ
โซดาอะไรก็ได้ จะได้ไม่ติดแดง
สิเอาเนยก็ได้มาการีนก็ได้เนาะค่ะเนาะแล้วแต่ผู้มักเพราะว่าบางเทื่อมาการีนก็ถูกกว่าหั้นนะคะเฮาก็เอาเอาออกมาจากหม้อนะคะบ่ให้เดือดนะคะให้อุ่นซื่อๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอาโซดาใส่จักหน่อยหนึ่งเด้อค่ะเด้ออันนี้เพิ่นเฮ็ดกินในบ้านเพิ่น
อืมตี
แล้วก็ตีไข่เข้าไปนำค่ะตะไคร้สองหน่วยเด้อค่ะ
ละลายให้เข้ากันก่อน
ตีให้เข้ากันเด้อค่ะเพราะมันอันออกมาจากกระทะเอ้อออกมาจากหม้อแล้วเนาะแล้วก็เอาแป้งลงค่ะท่านผู้ชมนี่คือแป้งว่าวนั่นล่ะค่ะแป้งอเนกประสงค์น่ะแหม
อาลี
เออเฮ็ดก็กะเอาด้วยสายตาเด้อค่ะนี่เพิ่นเฮ็ดกินกันเองในบ้านเพิ่นสองคนผัวเมียนะเออเพิ่นเฮ็ดไว้แล้วเพิ่นก็ห่อใส่อันกล่องไว้ไว้เฮ็ดกินทอดกินผู้อันแฟนเพิ่นน่ะมักกินนะคะเนาะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดขายเพิ่นเฮ็ดกินในบ้านซื่อๆนะคะท่านผู้ชมอันนี้เฮ็ดง่ายๆแบบโฮมเมดบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากเฮ็ดกินเนี่ยก็ลองเฮ็ดเบิ่งค่ะบ่ต้องไปซื้อค่ะเฮ็ดมาไว้เฮ็ดแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้หลายๆให้แหมเฮ็ดได้อยู่ค่ะท่านผู้ชมเออประหยัดนำอีกต่างหากแป้งห่อหนึ่งก็ได้หลายเด้อค่ะเด้ออันนี้อยู่ประมาณครึ่งห่อนี่แหละที่เพิ่นเฮ็ดนะคะเนาะเพิ่นก็คนให้เข้ากันค่ะแป้งอ่าแล้วก็มาการีนเด้อค่ะเด้อนมนะคะเออแล้วก็โซดาใส่นำค่ะเพราะว่าเพิ่นว่าอันมันสิบ่จับกันว่าซั่นมันสิอันคล้ายๆมันสิฟูๆฟ่องๆอิหยังจั่งซี้ล่ะค่ะคุณป้าก็เข้าใจประมาณจั่งซั้นล่ะเนี่ยแล้วก็กะเอาค่ะค่อยๆเอาแป้งลงไปผสมเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อผสมเนี่ยต้องเบิ่งไปเรื่อยนะคะว่ามันว่าเอาลงเทื่อเดียวเด้อค่ะเด้อว่า อันแป้งกับอันน้ำเนี่ยนมเนี่ยมันเข้ากันได้แล้วไปจั่งซี้นะคะท่านผู้ชมเนี่ยๆๆนะคะแป้งนี่ค่ะแป้งนี่ล่ะค่ะยี่ห้อนี่ล่ะค่ะแป้งอเนกประสงค์เนาะบัดนี้พอเอาเอาไม้พายคนแล้วพอว่าโอเคแล้วได้แล้วเนี่ยก็เอามือจ้วยเลยค่ะท่านผู้ชมมือนี่ใส่ถุงมือก็บ่ถนัดเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดกินเองเด้อค่ะเด้อบ่ต้องไปดราม่าเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดในบ้านเพิ่นกินเองเพราะฉะนั้นมันก็ใส่มือนี่แหละค่ะเนี่ยอันคันเว้าถึงก็ผู้เฮ็ดขายเขาเจ้าก็ใส่มือนั่นแหละค่ะแต่ว่าเขาเจ้าบ่เฮ็ดให้เราเห็นซื่อๆเนาะเอออันนี้เพิ่นเห็นให้คุณป้าเห็นคุณป้าก็บ่ว่าดอกว่าเพราะว่าเพิ่นกินเอง <laughs> เนี่ยก็ค่อยหยอดลงไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าคันมันยังอัน คล้ายๆว่ามันยังเละๆอยู่นะคะก็เอาแป้งลงไปเรื่อยๆค่ะนี่ก็ผสมไปเรื่อย
เห็นไหมนั่นเป็นก้อนแล้วเนี่ย
คันมันยังเหนียวอยู่นะคะติดอ่ากะละมังติดมืออยู่นี่ก็ยังใส่บ่ได้เด้อค่ะท่านผู้ชมต้องคลุกไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อก็เฮ็ดไปเรื่อยคลุกไปจังซี่ล่ะค่ะเอามือเฮาคลุกไปจังซี่ล่ะคันมันยังแฉะๆอยู่จักหน่อยนึงก็เอาแป้งลงไปเรื่อยๆจังซี่นะคะท่านผู้ชม
ค่อยตีให้มัน ตีจนกว่าแป้งนี้จะไม่เหลือนี่ มันจะไม่ติด เอาชีสลืม
แล้วก็หยอดน้ำมันน้ำเพิ่นเด้อค่ะเด้อน้ำมันพืชแม่น้ำมันพืชนี่ค่ะ
ใส่น้ำมัน
เพื่อว่าหยังเพิ่นว่ามันสิบ่ได้อมน้ำมันเพิ่นว่าซั่น
เพราะว่าถ้าเรา
เอออันนี้คุณป้าก็บ่เข้าใจคือกันนั่นล่ะเฮ็ดลองเบิ่งค่ะผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็เฮ็ดลองเบิ่งโลดลูกหลานหลายๆน่ะเฮ็ดเลยค่ะท่านผู้ชมบ่เปลืองดีค่ะบ่เปลืองค่ะบ่เปลืองหยังเพราะหยังเพราะว่าห่อหนึ่งก็ได้กินหลายค่ะบ่แม่นน้อยๆเด้อสิบ ยี่สิบก้อนบ่ได้ซ้ำที่เพิ่นเฮ็ดแค่นี้นะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะพ่อเพิ่นนวดนวดๆไปเรื่อยนะคะนวดจนว่า เอ่อ นวดจนว่ามันบ่ติดมือนะคะท่านผู้ชมนวดไปเรื่อยก่อนนวดไปจังซี่ล่ะค่ะนวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเอ่อพอนวดแล้วก็เบิ่งนะคะเด้อสังเกตสังเกตเนี่ยเนี่ยมันติดมือบ่นะคะเนาะแต่ว่ากะละมังบ่ติดนะคะบ่ติดแล้วบ่ติดแล้วบ่ติดแล้วแต่ว่าติดมือค่ะติดมืออยู่อ่ะเอาจักหน่อยอีกจักหน่อยหยอดลงไปอีกอ่ะเออแป้งแป้งค่ะแป้งแป้งลงไปอีก <laughs> นี่ค่ะแป้งลงไปอีกเพราะว่าเพิ่นว่า มันยังแฉะๆอยู่ว่าซั่นเอาเอาก็เอาค่ะท่านผู้ชมอ่ะคุณป้าก็เบิ่งไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าบักห่าบัดห่าคุณป้าว่ามีงานเฮ็ดคุณป้าก็สิไปแอบเฮ็ดขายอยู่นะ <laughs> เด็กน้อยมักกินอยู่ค่ะโรตีฝรั่งก็มักเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมอันใส่กล้วยใส่คนอ่าผลไม้แน่นี่อู้แซ่บหลายค่ะท่านผู้ชม <laughs> นี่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 กำลังคลุกค่ะคลุกใหญ่เลยคลุกใหญ่เลยยังอยู่ค่ะยังยังยัง <laughs> ยังเอายังบ่เสร็จนะคะเด้อเพราะว่าหยังยังติดมืออยู่คันติดมือนี่ยังบ่แล้วนะคะเด้อต้องเฮ็ดไปเรื่อยจังซี่ล่ะค่ะเฮ็ดไปเลยคลุกคลุกคลุกเอ่อเพิ่นเอิ้นหยังนวดนวดนวดเออเพิ่นเอิ้นว่านวดนะคะนวดนวดนวดแป้งค่ะนวดแป้งอ่าเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะใส่ไปเรื่อยก่อนหยอดลงไปเรื่อยค่ะอย่าใส่เทียเดียวใส่เทียเดียวก็อาจจะไปเติมนมอีกเติมนั่นเติมนี่อีกแม่นบ่ล่ะเออเพราะฉะนั้นก็ต้องเติมแป้งนี่ต้องทยอยเติมค่ะท่านผู้ชมเนี่ยๆๆเห็นบ่ยังติดมืออยู่ติดมืออยู่ยังยังยังเอาเอาไปอีกเอาไปอีกนี่นี่ยังอยู่ค่ะดึงขึ้นมันยังยืดมันยังยืดอยู่ค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันยังมามันยังบ่ทันได้มันเลยค่ะเด้อที่มันนี่นี่มันยังติดมืออยู่ดึงเข้าไป <laughs> ยังบ่เสร็จค่ะยังบ่เสร็จเอาคลุกไปเรื่อยคลุกไปเรื่อยต้องต้องทดลองด้วยการเอ่อนี่สิค่ะดึงขึ้นจังซี่ล่ะค่ะเอ่อเนี่ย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 อันเนี่ยเนี่ยยังติดติดกะละมังอยู่ค่ะติดกะละมังอยู่นี่เห็นบ่ยังบ่ได้ค่ะยังบ่ได้ยังบ่ได้เด้อเฮ็ดคลุกไปคลุกไปเรื่อยก่อนค่ะยังติดมือเต็มอยู่ค่ะต้องบ่ติดมือนะคะท่านผู้ชมต้องบ่ติดมือคลุกไปเรื่อยสิคลุกไปครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงก็คลุกไปโลดค่ะท่านผู้ชมเมื่อยซื่อๆ <laughs> นี่ใส่แป้งเข้าไปอีกแล้วค่ะใส่แป้งอีกเพราะว่าหยังมันยังติดมืออยู่ค่ะท่านผู้ชมเอาเข้าไปคลุกอีกค่ะคลุกอีกคลุกอีกต้องใจเย็นๆนะคะในการเฮ็ดอ่าแป้งโรตีผสมแป้งโรตีเนาะต้องใจเย็นๆค่ะสิเฮ็ดอันฟ้าวๆเฟ้อๆบ่ได้เลยค่ะเพราะว่าหยังเอ่อเพิ่นต้องเอาไปใส่หลายขั้นตอนอยู่โรตีจริงๆแล้วน่ะก็บ่ได้เฮ็ดยากแต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดง่ายนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเฮ็ดกินในบ้านนั่นน่ะเนี่ยก็บ้านใดที่ครอบครัวคนหลายๆเนาะก็เฮ็ดกินน่ะก็คุ้มค่ะคุ้มบ่ต้องไปซื้อซุมื้อนี่ก็ยี่สิบ สามสิบไปเด้อค่ะคันใส่ผลไม้ใส่กล้วยหอมกล้วยเหิมเนี่ยโอ้โฮแพงเอาไปอีกค่ะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะนี่นี่ๆๆก็รู้สึกว่าสิบ่ติดมือแล้วเด้ออ่าเออเพิ่นสิเอาออกแล้วนะคะก็อ่าเป็นการประหยัดค่ะประหยัดได้เยอะอยู่ค่ะท่านผู้ชมเอ่อเพราะว่าโรตีนี่ก็เป็นของเอ่อเว้าถึงก็คุณป้าก็เห็นแต่แถวทางภาคใต้นะคะเนาะเพิ่นเฮ็ดขายทางฝรั่งจังซี่นะคะแล้วก็พี่น้องอิสลามจังซี่นะคะเพิ่นมักกินค่ะเพิ่นมักกินของจังซี่แต่ส่วนมากเพิ่นก็สิเฮ็ดกินกันเองนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าอ่าเฮ็ดกินแล้วก็คุ้มค่าแล้วก็เฮ็ดเองนั่นล่ะอยากใส่หยังก็ใส่ไปโลดจังซี่นะเออเราอยากใส่หยังหลายๆเราก็ใส่เข้าไปโลดอ่าใส่แป้งจักหน่อยหนึ่งค่ะเพราะว่าหยังมันยังแฉะมืออยู่ค่ะแฉะมืออยู่ต้องอ่ะอ่ะคลุกๆไปอีกค่ะ จนกว่าว่ามันสิบ่ติดมือนะคะเออนี่เห็นบ่ค่ะ
อย่าให้ลมเข้าทำยังไงก็ได้อย่าให้ลมเข้า
บ่ติดมือแล้วค่ะท่านผู้ชมพอบ่ติดมือก็ใส่ถุงเข้าไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะเด้อหนึ่งหรือสองสามชั่วโมงก็แล้วแต่ท่านสิเฮ็ดเด้อค่ะเด้อปิดไปโลดปิดอย่าให้อากาศเข้านะคะท่านผู้ชม
ถ้าเรามีอะไรเล็บอ่ะ ใช่ใช่ เราต้องเอาเล็บปิดไว้
อย่าให้อากาศเข้าเอาหนังอ่าเอาถุงหรือว่าสิเอาอ่าซีลก็ได้เด้อค่ะเด้ออ่าได้ได้เบิดค่ะขอให้ปิดอย่าให้อากาศเข้าบาดนี้เราก็เอาออกมาค่ะเนี่ยเนี่ย
มันไม่ติดมือเลย แต่ถ้ามันขึ้นสองเท่า
อ่าเราก็สิทำการปั้นค่ะเพิ่นสิทำการปั้นนะคะปั้นหยังปั้นเก็บไว้ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าหยัง
อันนี้คือไล่ลมเนาะเออไล่ลม เห็นไหมมันไม่ติดมือแล้ว
กินบ่เบิดดอกค่ะอันครอบครัวน้อยๆเนี่ยเพิ่นจะไปกินเบิดจั่งใดเบิดกะละมังบ่ได้ค่ะต้องปั้นมาใส่ตู้เย็นไว้นะคะแล้วก็มากินทีละก้อนสองก้อนจั่งซี้นะท่านผู้ชมนี่เพิ่นก็ปั้นเห็นบ่ค่ะบ่ติดมือค่ะถ้าใส่น้ำมันเนี่ยเด้อบ่ใส่น้ำมันบ่ได้นะคะท่านเออเนี่ยๆๆต้องแตะน้ำมันก่อนในกะละมังเออบ่แม่น
เออ ใส่น้ำมันไหม ใส่ ใส่นิดนึงนะ
<laughs> Tupperware มันก็ก่อนเพิ่นสิใส่เพิ่นต้องใส่น้ำมันนำเด้อค่ะเด้อกันบ่ให้มันติดก้นนำเนาะเนี่ยปั้นประมาณลูกเท่อกันรึบ่เท่อกันก็แล้วแต่อารมณ์คนเฮ็ดเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดขายเพิ่นเฮ็ดตามอารมณ์เพิ่นซื่อ
ลูกใหญ่มั่งเล็กมั่งไม่เท่ากันนะคะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโหสิบแปดลูกแล้วนะ
เพิ่นอยากกินก็เพิ่นเพิ่นสิแช่ตู้เย็นไว้ค่ะอยู่ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์เด้อค่ะเด้อหนึ่งอาทิตย์เออก็พยายามกินให้เบิดภายในหนึ่งอาทิตย์บางบ้านอาจสิบ่ฮอดอาทิตย์ก็สิเบิดแล้วล่ะ
ลูกมันใหญ่มั่งเล็กมั่งไม่เท่ากันนะคะ จะดูลูกใหญ่นั่นแหละ ลูกใหญ่แบบนั้นเนี่ยถ้าขายอ่ะใช่ ลูกเขาทำลูกเล็กนิดเดียวหรอกเห็นไหม
นี่ค่ะบ่ให้มันติดกันค่ะนี่วิธีเฮ็ดค่ะเพราะอยากสิกินนะคะก้อนหนึ่งก็มาจั่งซี้เพราะว่าหยังเพิ่นว่าเพิ่นตีแป้งบ่เป็นเพิ่นผัดเฮ็ดเพิ่นหยังก็ฟัดนะคะฟัดฟัดแป้งบ่เป็นนะคะเพิ่นก็เลยเอานี่ค่ะเอ่อขวดโซดาก็มีประโยชน์มากเลยค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะเอามากลิ้งใส่โลดแล้วก็มีแผ่นถาดด้วยค่ะเด้อแผ่นถาดเอาเฮ็ดให้สะอาดสะอาดนะคะแล้วก็น้ำมันลงจักหน่อยนึงนะคะเด้อแล้วเพิ่นก็สิกลิ้งไปกลิ้งมาให้มันออกอยากเป็นแผ่นกลมแผ่นเหลี่ยมแผ่น
เนเปียมไม่รู้เขาเรียกเนเปียมใช่ไหม
<laughs> หยังใดก็เฮ็ดได้เด้อค่ะเด้อแต่ว่าต้องเฮ็ดให้มันแบนๆหน่อยนึงนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าหยังมันสิได้กรอบๆค่ะกรอบๆแล้วมันสิแซ่บค่ะยำแล้วอุ๊บงับๆๆนะคะท่านผู้ชมนี่ๆๆเห็นบ่วิธีเนี่ยง่ายค่ะบ่ต้องว่าเฮาฟัดบ่เป็นก็บ่ต้องฟัดค่ะเฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะขวดค่ะขวดกลมๆได้เบิดเด้อค่ะเด้อสิว่าอ่าก็แกะสลักเอาก่อนเด้อแล้วจะสวมมาใส่จั่งซี้เลยเด้เอออันนี้คือขวดโซดาของบ้านเพิ่นสิมีอยู่ขวดหนึ่งว่าเซตไว้นะคะเพราะว่าหาสากกระเบือบ่ได้มันก็ต้องเอาขวดนี่แหละ
ให้มันบาง
ขวดนี่มันอ่ามันมันระดับเท่ากันนะคะท่านผู้ชมมาการีนก็ลืมบ่ได้แต่ว่ามาการีนเนี่ยบางคนเพิ่นบ่ใส่มาการีนก็ใส่เนยเด้อค่ะเด้อเนยก็ได้ได้คือกันนี่ค่ะกระทะก็กระทะบ้านๆค่ะบ่ต้องมาซีเรียสเด้อค่ะเพราะว่าเฮ็ดอยู่บ้านเพิ่นมันเฮ็ดกินเองเพราะฉะนั้นเพิ่นก็กระทะน้อยๆบ้านเพิ่นนี่แหละค่ะกระทะข้าวผัดข้าวเผือนี่ล่ะเอาน้ำมันลงหน่อยนึงเด้อค่ะเด้อแล้วก็มาการีนลง
ๆไฟแรงไปไหม เออ ที่
แล้วเพิ่นก็เฮ็ดแผ่นลงมาเพิ่นสิมันนาบลงใส่นี่ล่ะค่ะ
ที่ ที่เขาทำขายอ่ะ
ทอดกินแล้วก็หยอดด้วยนมโอ้แซ่บหลายค่ะท่านผู้ชมเอ้ยผู้ใดคืออยากเฮ็ดก็เฮ็ดเด้อเฮ็ดง่ายๆค่ะ
มาการีนเขาผสมน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมมันจะออกมาเป็นเหลืองๆแบบนี้เลยของเขาอ่ะ
การเฮ็ดโรตีเฮ็ดธรรมดาเฮ็ดอยู่บ้านเฮานี่ล่ะบ่ได้เฮ็ดขายค่ะท่านผู้ชมอยากกินก็เฮ็ดเอาโลดประหยัดประหยัดเงินประหยัดทองนำค่ะบ่ได้ปัญหารวยคือเจ้าเนาะนี่เห็นบ่ค่ะเอามาใส่จั่งซี้ล่ะค่ะ
เราเราไม่ได้ผสมไว้ เพราะว่าเราไม่มีไอ้นี่นะต้องทำใจใช่ไหม
เออคันผู้ใดบ่ย้านร้อนก็เอามือจับจั่งซี้ก็ได้เด้อ คันย้านฮ้อนก็ตะหลิวค่ะตะหลิวโจกๆเด้ออย่าไปเอามือเฮ็ดคือ
เอา homemade เลยแบบกินแบบบ้าน
เราไม่มีกระทะแบบเขา
เพิ่น เพิ่นน่ะเซียนอยู่แล้วมันเฮ็ดกินซุมื้อค่ะท่านผู้ชมนี่ล่ะเอาแบบง่ายๆค่ะอย่าสิแบบว่าโอ๊ยเฮามีกระทะใหญ่ๆคือเขา
เห็นไหม ของเราเห็นไหม
อยากได้ไข่ก็เอาไข่ลงไปโลดค่ะนี่เห็นบ่ค่ะท่านผู้ชม
นี่ก็โชว์อยู่นะ
ๆนี่
บ่ต้องห่วงเรื่องแซ่บเนี่ยน้ำหนักก็ขึ้นนำล่ะบ่ต้องห่วงหรอกค่ะเรื่องของหวานๆมันๆเนาะนี่เฮ็ดเองค่ะ
เออ อ่าน้องนายยังไม่มาเอาบอก
homemade เฮ็ดด้วยมือเฮาเองเฮ็ดนำอ่าในครอบครัวพาเด็กน้อยเฮ็ดก็ได้ค่ะพาลูกๆหลานๆเฮ็ดก็มีความสุขนะคะเป็นอ่าอาหารอย่างหนึ่งสำหรับอ่าคนทุกภาคก็เฮ็ดกินได้ค่ะเพราะโรตีนี่กินได้ทุกภาคนะคะเนาะแล้วก็เอาผลไม้ละไม้ใส่ผู้อยากเฮ็ดหยังใส่หยังก็ใส่
อืม ไปกิ้งไม้ ไข่มันนั่นก่อนก็ได้ กลับหน้ากับหลังยังได้เลยเนี่ยเป็นไง
ใช่
ค่ะใส่
เออ
เฮ็ดหลังได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ขนมก็ใส่เข้าไปโลดค่ะ
เออ
ให้ให้ให้มันกรอบก่อน
ท่านผู้ชม แต่ว่าอันอันนี้คุณป้าสั่งพิเศษว่าอยากได้กรอบๆนะคะก็เลย
เออพวกเราทำกินไงอันนี้ไง
ให้มันกรอบก่อน
กรอบอีหลีนะคะกรอบจนว่าด้านดำด้าน
อืม
<laughs> ก้นด้านเบิด <laughs> มัวแต่กลิ้งไปกลิ้งมาอะไรก็ได้
อืม
<laughs> อุ๊ยเดี๋ยวคุณป้าตกงานคุณป้าก็สิไปหาไปเฮ็ดขายอยู่ดอกค่ะท่านผู้ชมคุณป้ามาแอบเบิ่งนี่พอได้วิชาอยู่เดะเนี่ยเออลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อเฮ็ดง่ายๆค่ะบ่ต้องไปเฮ็ดพิถีพิถันหยังเฮ็ดบ้านๆเฮานี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นบ่อุ๊ยแซ่บสิตายจั่งซี้ก็ได้เนาะเออเด็กน้อยแฮ่งมักค่ะใส่หน้านั้นหน้านี้เด็กน้อยไปเฮ็ดขายดีเด้อค่ะเด้อได้เงินได้ทองแล้วก็บ่ต้องอ่าลงทุนอิหยังหลายนะคะท่านผู้ชมอืมกระทะน้อยๆก็เฮ็ดได้กระทะบ้านเฮานี่ล่ะ
อืม ยังยังยัง
กรอบนิดนึงอ่ะ
บ่ต้องไปอิหยังมากมาย
อืมอืม
บ่ต้องไปหากระทะกระทึใหญ่ปานนั้นปานนี้ดอกค่ะเออเออเว้ามาแล้วคุณป้าก็สิลาไปก่อนเด้อเบิดคลิปนี้คุณป้าสิไปกิน
รอก่อน ย่างอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวกันไหม
ก่อนค่ะบ่แม่นเฮ็ดให้คุณป้ากินเดะเนี่ย
ได้อยู่เด้ อืมหอมไข่
<laughs> เดี๋ยวคุณป้าจะไปหานมมาหยอดใส่ก่อน <laughs> ขอบคุณหลายๆที่ติดตามนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้ออันนี้เป็นอ่าอาชีพอาชีพหนึ่งนะคะเด้อคันผู้ใดบ่มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดอันนี้ล่ะค่ะเฮ็ดขายก็ได้ใน
เนี่ยเหมือนเหมือนไข่เจียวเลย
ห่อไม่เป็นไง
หมู่บ้านเนาะ เพราะว่าเด็กน้องเด็กน้อยมักกินค่ะผู้เฒ่าผู้เฒ่า
ม้วนไม่เป็นไง
ไงนี่นี่อย่างนี้แหละโอเคเลย
มักกินค่ะกินกินดีเบิดนั่นล่ะค่ะกินได้กินดี
ได้ไหม
เออเออ
บ่มีปัญหาค่ะกินแล้วก็อิ่มนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะนี่ๆเห็นว่าเพิ่นว่า
เราไม่ต้องไปห่อแบบเขาหรอก
เพราะเราไม่มี
สับๆๆๆเอาทัพพีตะหลิวสับให้เลยนี่ค่ะท่านผู้ชมอุ๊ยมีทางกินผู้ใดมักมาเด้อมาเด้อฝึกไว้ฝึกไว้เอ้าว่าสิเอานมอันนี้ใส่บ่ได้อีกโอ๊ยเดี๋ยวเปลี่ยนกระป๋องนมก่อนเพราะว่าหยัง
อันนี้คือ homemade ไงคือเราทำกินเอง ได้แล้ว
<laughs> มันแช่ตู้เย็นแล้วมันเย็นโพด <laughs> นี่ค่ะอยากใส่น้ำตาลอีกก็ใส่เข้าไปค่ะแล้วแต่ผู้มักเนาะแต่ว่าคุณป้าน่ะย้านอ้วนหลายค่ะก็เลยเอาประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมบ่นมใส่หลายเออเว้ามาแล้วแซ่บเด้อไปกินกันเด้อค่ะเด้อขอบคุณอีกเทื่อเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อขอบคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ
งานอ่า